ถ้าเรายิงตรงนี้ปุ๊บแบบผีมาแน่นอน
ยังไงโนต
ตรงไหนผี
ตรงนั้นตรงนั้นสองตัว
วิ่งผีตรงไหนมาร์กเลย
มาละ300 เมตรข้างหน้า เข้าไปข้างในแล้วตอนนี้
แสดงว่ามันบวกลงนอนที่เดิมนะ
ไปตายสิ
300ใช่ปะ
ใช่แล้ว
เซตปืนไปที่300อยู่ในตึกลงเฮ้ยเดี๋ยวออกมาแล้วตัวนึงเร็ววิ่งมาทางขวาแล้วเห็นปะ
นั่นแหละนั่นแหละจัดการมันเลย
รอมันนิ่งก่อนไกลเกินไปอีกตัวนึง ลองเลยแล้วกัน
เอาเลย
โอ้ยเฮ้ยดันมาหมดนี่ก่อนอากาศหายใจก่อน มันน่าจะเข้าตึกนี้นะ ตึกเนี้ย
โอเค
เราดูไปก่อนใจเย็นเราดูไปก่อน ไม่ต้องรีบ
แน่นอนเพื่อน
วิ่งมาแล้ววิ่งมาข้างหลังนี้ละ วัดระยะหน่อยตัวหน้าวิ่งเท่าไหร่
ไหนวะ
โอเคขอเปลี่ยนไปไม่ใช้ AW แล้วกันมันช้ายิงทีนัดขอเป็น
ตอนนี้กูไม่เห็นแล้ววะ
ลาปัวกลางสนามบินเห็นปะวิ่งอยู่ เห็นปะกลางสนามบิน ออกไปไหนแล้ววะ
ตอนนี้กูไม่เห็นอะไรเลยวะ
วิ่งไปทางนู้นอะเร็ว
เจอแต่ซอมบี้
หรือว่ามันตายหรือเปล่า แล้วอีกตัวไปไหน
กูเห็นแค่ตัวเดียวนะไอตัวที่มันวิ่งที่มึงว่าออกมา
แต่เมื่อกี้มันวิ่งตามมา2คนนะ
โอ้สวยละ
แต่ตัวไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เนี่ยเรายังเช็คตึกนี้ไว้เลยเพื่อน
โอเค กูย้ายจุดกันช่วย
ตอนนี้ผียังไม่สะทกสะท้านอะไร มันไปไหนของมันแล้ววะ
เสียแล้ว
ตัวนี้สภาพอากาศร้อนมากครับร้อนมากๆ ตึกมีอะไรบ้างไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้ยังเงียบไม่เห็นอะไรเคลื่อนไหวเลย
เดี๋ยวกูเคลียร์เสร็จแล้วมึงมานะ
โอเคเพื่อน
เคลียร์มาเลย เคลียร์บางต้นให้วิ่งมาเลย
เอาละ
เอาละตอนนี้เราต้อง
นั่งอยู่หัวแตกปิ๊ทำไงวะเนี่ย
ก็อยากให้มันเห็นทีว่าเพื่อน
ตายสิ
เราก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ริววิ่งมาอีกตัวนึง
สังหารมัน
ตรงนี้เห็นไหม200 เมตร
โอ้เจอแล้ว
วิ่งเข้าหลังลงนอนละวิ่งเข้าลงนอนละ
โอเค โอ้กินรีบบ่
กูยังไม่อยากยิงกิริใช่ค่อยเข้าลงนอนกูยังไม่อยากยิง
อ้วนอ้วนตุบเลย
กูยังไม่ยิงแล้วกัน รอแบบได้จังหวะดีๆค่อยยิง
โอเค
การยิงแต่ละนัดเราถือว่าเป็นความตายเราหมดเลย
อยากให้ไอตัว M200 เห็นจังเลยเมื่อกี้
M200 น่าจะโฟกัสในเตียงนอนอยู่แหละ ในโรงนอนอะ ริว ใครเปิดประตู
ว่า ไม่รู้
มึงเดินอยู่ปะ
ใช่ตอนนี้อยู่แล้ว
ริวมีคนเปิดประตูมีคนเปิดประตู นี่เขาเปิดประตูปะ
ได้ยินมันมาชักปืนแล้ว M200
M200 อยู่ฝั่งนี้เหรอ
ใช่ ใช่ใช่ปะ
อ๋อนี่ไงไอตัวที่มันวิ่งออกมาไง ริวมันอยู่หน้ากูเลยมันอยู่หน้ากูเลยอ๋อไงจะติดเฟนอยู่นี่
นี่ไง
กูยิงมาได้กูยิงมาเลยนะริวฝากตัวนี่เลย
เอาเลย
ตาย
สวยเยี่ยมไปเลย
ต่อไปก็ตัวที่อยู่บ้านเราเนี่ยแหละ เมื่อกี้มึงไม่ได้เปิดประตูใช่ปะ
ใช่แล้ว ไม่ มีคนอยู่ในบ้าน
เมื่อกี้อาจารย์ติ๊มมันยิงกับตัวบนเขาอยู่ริวระวังนะ
โอเค
อย่าโผล่นอกหน้าต่างเชียวนะ
มันหมุนตอนนี้มันหมุนตัวอยู่
อยู่ไหน
ข้างล่างชั้นล่าง
รู้ได้ไง
กูได้ยินเสียงหมุนตัว
ตอนนี้กูดักบันไดทางนี้อยู่
โอเค
ถือว่าโชคดีนะอยู่ๆทะเลพายุทะเลทรายเข้าเนี่ยปิดการมองเห็นทั้งหมดเลย เอาแม่งเลยปะ
ซัดเลยวะ
มึงชัวร์แน่นะว่าอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใส่
เจนเพื่อนใจเย็นนะเอาเลยเหรอ
กูลงมาแล้วเนี่ย โอ้มืดดี ย่า
ใจเย็นนะเร็ว
โ
กูยิงผี
อเค
ยังไงมันก็รู้ๆอยู่ว่าอยู่นี่ แล้วใครเปิดประตูวะกูอยากรู้
ตอนนี้กูปิดประตูแล้วตอนนี้
ไม่มีนะ
ให้ตายสิ
แต่ตอนนี้ผีจะมาหาเราแทนนี่
ใช่
เร็วกลับขึ้นบนกลับขึ้นบนเลยกลับขึ้นบนเหมือนเดิม
โน้ตผีขึ้นมา
เคลียร์ได้เคลียร์เลย ระวังนะแต่ได้ยินเสียงเปิดประตูจริงๆนะเว้ย
กูก็ได้ยิน
ใครยิงมึงยิงเหรอ
กู
เราเปิดอยู่แล้วตอนนั้น ผีเฮีย เร็วฝากคำหน่อยนะ
โอเค
ทางนี้ทางนี้ กูวิ่งไปนี่กูวิ่งไปน่ะ
ได้แป๊บ เอาละดูอยู่
ถ้ากูตายฝากด้วยนะเพื่อน
ยิงผี
โอเค ตายตัวนึง อุ้ยเร็วเร็วข้างหลังหลังกูเฮียโดนเข้า
เกือบ
หลังกูกูล่วงเพื่อน
กูไม่เห็นว่ะ
อุตส่าห์ได้ตัวนึงกูตายเลย
ตายเหรอ
กูตายกูตายกูตาย เมื่อกี้เคแท็กกลางหลังเลยเมื่อกี้
<laughs> หลังแอดเลยอ่ะ
มามามา ปืนมา
อันนี้ไป
หลังมา
มึงจะเข้าใกล้หรือยิงชาร์จอ่ะ
ใกล้เลยเข้าใกล้เขาชาร์จเลยเข้าใกล้เลย
มึงจะ เอานี่ไป อันนี้ไปด้วยแม็กสำรอง
โอ้ยเกิน โอ้ยเร็วเยอะมันนี่ไปหน่อยหรอวะ
เอาไว้ก่อน กูมีไอ้นี่อยู่ ปืนช็อตไฟฟ้า
ทำหน่อยเพื่อน
เอาละกูจะวิ่งไปกับมึงแล้วรอบนี้กูจะไปนั่งรอดูมึงตายแล้วเพื่อน
เพื่อนทำ ใจเย็น
ไปหำ
อยู่ฝั่งมาร์คมันอยู่ฝั่งมาร์คตอนนี้ละ ว่ามันนอนตายสามศพเมื่อกี้โดนเข้าหลัง
โอ้โหโคตรมืดเลยว่ะเพื่อน
เร็วครับหน่อย
เออ หำอยู่ หำมึงอยู่เพื่อนเอาเลย โอ้โหโล่งอย่างนี้เหรอ
ชิบหายแล้วริว
ว่าไง
ชุดแตก
บ้า
ชุดแตกว่ะ
ไปเลยเพื่อนพายุมันกำลังทำร้ายเรากลับด่วน ไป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 
มาครับ กลับไปที่ตึกกลับไปที่ตึกเร็ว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 
ตึกอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โอเค
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เร็ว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 
แม่งจำปึ๊ดเลย
พายุหายแล้วพายุหายแล้ว จับมาลำจับมา
เอาละ
มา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 
เฮ้ยประตู
มาเกียร์ของ
ปิดได้ปะวะ
ไปเร็วมีคนวิ่งตัวนึงฝั่งนู้น กูยิงเองกูจัดการให้
เอาเลย กูมืด
ระยะเท่าไหร่วะ
มึงตรงไหน
ริวกู mark ไม่ได้เพื่อน
ให้ตายสิฉันมองอะไรไม่เห็นจะช่วยนายไม่ได้
โทษที mark ไม่ได้ หลัง mark เห็นปะ เฮ้ยเวลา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 
ทางไหน อู้หัวหลุดไปแล้ว ตายไปแล้วเฮ้ยไอตัวนี้นี่หว่าที่มันยิงไอ้นี่นี่
เฮ้ยมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึง
กูไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
ตัวนึงวิ่งอยู่โดนผีไล่
เดี๋ยวกูดูมึงยิงแล้วกัน โอ้ โหอะไรจะกระเด็นขนาดนี้วะเนี่ย โอ้กระสุนมึงเป็นเส้นเลยป่ะ โอ้
เฮ้ โดนผีท้ายควาย มันโดนผี
ผีสองตัวใช่ป่ะ
231 เมตร เอาละครับทุกคนครับพอดีว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับคือไมค์ผมดับนะอยู่ๆมันดับนะมันมีปัญหาขึ้นผมไม่รู้ตัวด้วยตอนนั้นกำลังไฟกันอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นการแบบว่าไฟของผมระหว่างตี้ผมกับริวแล้วก็ตี้ที่อยู่ตรงเครื่องบินนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะอยู่รอดปลอดภัยเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วออกจากสนามบินที่นี่ไปให้ได้นะครับก็ตอนนี้จะมีได้ผมคุยกับไอริวอยู่นะแต่ว่าการสื่อสารอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับยังไงขออภัยด้วย
ใช่ใช่ใช่ฉันเห็นแต่ผีตอนเนี้ยสองตัว อุ้ยอันนี้กระเด็นกระดอนเห็นแต่เศษฝุ่นอะ เวลามึงยิงอะ มันมีปืนด้วยเหรอ อ๋อให้ตายเหอะ ฉันไม่เห็นแปะอะไรเลยอะ โอ้ยเครื่องบินกูยังเห็นลำบากเลยตอนนี้ โหอะไรวะเนี่ย เอาเลยกูมองไม่เห็น ตอนนี้กูเห็นแค่เครื่องบิน นอนโง่ๆลางๆ โอ้โห ดินกระจุยกระจายมากตอนนี้มึงยิงไปอะ เป็นยังไงตอนนี้มันนั่งงงอยู่ใช่ไหม ไกลแล้ว มีแดดออกมาแล้ว โอเค ได้เลย ได้เลยของกูมุมบอสบอด บันไดอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเข้าห้องอะไรมาวะเนี่ย ตอนนี้กู กำลังหลงทาง ตรงไหน เรียบร้อยเพื่อนไม่โดน เรียบร้อยโอเค เสียไปเลยหัวแบะ อีกตัวออกซ้ายมา หูยหูจะแตก เสียงโคตรดัง ไอตัวซ้ายนี่มันตัวเปล่าป่ะ ได้เลย เดี๋ยวกูดูฝั่งทางนี้ให้ โอเค โอ้ วิ่งขึ้นไปแล้วโน้ตวิ่งขึ้นไปแล้ว ใช่วิ่งขึ้นไปแล้วปีกขวาของเครื่องบิน นี่ mark ไม่ได้ว่ะเป็นอย่างวะเนี่ย โอ้ ได้ได้ได้ มีตัววิ่งเข้าไปในเครื่องบินหรือเปล่า โอ้เรียบร้อย เฮ้ย แม่นบ่ เขียนรับทราบ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคมาดูเครื่องบินไปนะเดี๋ยวกูดูรอบๆกัน โอเค มีซอมบี้มาทักทายกูตัวนึง ได้ได้ได้ ติดเชื้อซอมบี้ด้วยเหรอวะ โอเคมันวิ่งออกมาแล้ว โอ้กิลลี่ โอ้โหหัวแบะ โอ้โหแบะไปเลยว่ะ ตัวอ้วนๆเลยเมื่อกี้ ปีหายไปเลย
โอเคจนถึงตอนนี้เนี่ยผมกับเจ้าริวได้เคลียร์ทั้ง2ตัวนั้นแบบว่ามันไม่มาเล่นอีกแล้วมันไม่มาเก็บของแล้วนะครับผมเลยกับเจ้าริวเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะรีบเข้าไปเก็บของแล้วไปที่
มันมีวัคซีนรักษาโรคให้กูไหม
safe zone กันเลยนะครับเอาของไปขายแล้วก็พักผ่อนกันนะฮะออกจากที่นี่กันดีกว่านะครับ
พร้อม ไปเลย หุย โอเคเครื่องบินใช่ไหม <laughs> เออกูเจ็บ ติดพิษ แม่เจ้าอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ย กูไม่สามารถเก็บได้ต่อไปแล้วว่ะ ไม่สามารถ มี ไหน กางเกงยังไม่รู้ว่ะเดี๋ยวไปดูแป๊บ โอเค โอ้กางเกงเอาบังครับเว้ย เกือบยังเป็นเอาบังอยู่เลย โอ้ฉันเจ็บเหลือเกิน โอ้เอาสักกระเป๋าอย่างนี้เลยนะ